ย้อนกลับไปตอนตี 2ของวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมามันมีคลิปที่สะเทือนใจคนรักน้องหมาเกิดขึ้นนะครับพลเมืองดีเข้าไปเห็นผู้ชาย2คนนั่งชำแหละซากศพของหมาที่ตายแล้ว ลองดูบางช่วงบางตอนนะฮะ
แล่หมาข้างถนนเลยเว้ย แล่หมาเว้ย สองคน แล่หมาข้างถนนเลย ประเทศไทย เฮียแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็ไม่มา
เราจำเป็นต้องขอเบลอภาพนะครับเพราะภาพที่เห็นตรงหน้านั้นคือผู้ชาย2คนกำลังใช้มีดชำแหละซากหมานะครับคุณผู้ชม แถวแถวถนนเอกชัยปากซอย59เขตบางบอนนะครับ เป็นผู้ชายเร่ร่อน2คนครับจอยพอเราตรวจสอบเรื่องนี้ไปกับทางตำรวจสน.บางขุนเทียน ตำรวจว่าไงบ้างฮะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้คุมตัวได้1คน ชื่อว่านายบุญส่งอายุ 46 ค่ะ คือสภาพตอนที่คุมตัวมานะเมาหนักเลย แล้วตรวจสอบดูแล้วสติไม่สมประกอบด้วย ส่วนซากหมาที่เป็นตัวสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นหมามีเจ้าของหรือว่ายังไงหรือว่าเป็นจรจัด แต่ได้พูดคุยกับนายบุญส่งเบื้องต้นแล้ว บุญส่งยอมรับว่ากำลังช่วยกันกับเพื่อนเนี่ยแหละชำแหละซากหมาจริง ว่าจะเอาไปกินเขาบอกอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
แต่ไม่ได้เป็นคนฆ่า หมาตัวนี้มันถูกรถชนอยู่กลางถนน ก็เลยลากมาริมถนน แล้วก็ช่วยกันชำแหละ คิดว่าสามารถทำได้ คิดว่ากินได้
ครับคือตอนนี้ยังไม่ได้มีการดำเนินคดีนะครับเพราะตำรวจบอกว่านายบุญส่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าไง และคาดว่าสติอาจจะไม่สมประกอบด้วย
ค่ะ
พอไปคุยกับเจ้าของคลิปครับเจ้าของคลิปบอกว่าผู้ชายสองคนนี้เนี่ยนะมักจะนอนอยู่แถวๆนี้เนี่ยแหละเป็นประจำ ตอนที่เห็นก็ตกใจเอ๊ะทำไมสองคนนี้เอามีดมาชำแหละหมา แต่เขาใช้คำว่ายังดีนะที่พอตำรวจถาม มารู้ความจริงว่ามันถูกรถชน มันไม่ได้ถูกฆ่า คือมันเป็นอุบัติเหตุอย่างที่จ้อยบอกเลยแต่ดูแล้วก็น่าสงสารอยู่ดีฮะ
ก็เลยถ่ายคลิปไว้แล้วผมก็ว่าเขาจะหั่นเนื้อไปเอาเนื้อไปทำไปกินกัน
ตอนนั้นเขาอยู่กันกี่คนเลย
เขาอยู่กันสองคนครับที่แรกแต่พอตำรวจมาก็ไม่เจออีกคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งหนีไปก่อนแล้ว
อืมคือตอนนั้นเราตกใจไหมที่เห็นสภาพตอนแรกอะ
ตกใจอยู่ครับ นึกว่าหมานึกว่าเขาฆ่าหมาอ๋อที่ไหนได้หมาโดนรถชนผมสงสารนะผมเป็นเจ้าของหมา
เลยนะ อืม
แล้วหมามันน่าจะมีเจ้าของด้วยว่ามันดูตัว มันเป็นขนสีน้ำตาลเหมือนหมาพันธุ์นะครับ ตัวใหญ่ๆหมาตัวใหญ่ๆหมาพันธุ์น่ะแต่หลุดออกมาหรือเปล่าไม่รู้
อืม อืม
อ๋อมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นหมาที่เลี้ยงไว้หรือเปล่า
คือประเด็นเนี้ยคดีเนี้ยจะผิดหรือไม่ผิดขึ้นอยู่กับว่าหมาเนี่ยเป็นหมาจรหรือหมามีเจ้าของเหมือนอย่างคนถ่ายคลิปไงถึงตั้งประเด็นว่าเอ๊ะหรือเป็นหมามีเจ้าของขนสีน้ำตาลอาจจะเป็นโกลเด้นไหมอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเป็นหมาพันธุ์แบบเนี้ยก็น่าจะมีเจ้าของซึ่งถ้าเจ้าของรู้ไปแจ้งความ
ครับ ครับ
ก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
อ่า ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ